สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ได้พลาดการลงคลิปใหม่ๆจากเรานะครับ ทุกวันนี้เรา รู้หรือไม่ว่าเราเล่น Facebook อยู่ทุกวันเนี้ย ครับ Facebook ก็เล่นเราเหมือนกันนะครับ แล้วเรารู้ได้ไงว่า Facebook เล่นเรายังไงนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเรา คุยอะไรกับเพื่อนอีกคนว่าเราจะซื้ออะไรหรือว่าเราอยากได้อะไรนะครับ พอเปิด Facebook เข้ามาปุ๊บ โหเจอแต่แบบว่า แอดยิงเข้ามาปึ้งปึ้งปึ้งเต็มหน้าเฟซหน้าเพจหมดนะครับ ฉะนั้นเรามีวิธีการว่าจะปิดตัวช่องตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ Facebook ส่งตัวแอดเข้ามานะครับ มีวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตามเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยก็คือเข้าไปที่ Facebook หลักของเรานะครับ เข้าไปถึง Facebook เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ตรง ขีดตรงมุมนี้นะครับ 3 ขีดตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรากดตรงที่ เลื่อนขึ้นนะครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า และความเป็นส่วนตัวตัวนี้นะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตัวนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้ว ปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็เลือกไปที่หัวข้อตรงที่ว่าตั้งค่านะครับ ครับ ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เราก็ เลื่อนขึ้นมาครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราก็ ไปที่ เลื่อนค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวหัวข้อตรงนี้ครับ กิจกรรมนอก Facebook นะครับ ตัวนี้คือกิจกรรมนอก Facebook ตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่กิจกรรมนอก Facebook นะครับ เห็นไหมครับ กิจกรรมนอก Facebook ต่างๆที่เราเล่นไว้ในมือถือนะครับ Facebook สามารถทำการมองเห็นนะครับ ประมวลผลเพื่อเป็น Data ข้อมูลเอาไปยิงแอดต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลที่เราได้ใช้ได้เล่นในมือถือนะครับ ทั้งที่เราไม่ได้เข้าผ่าน แอป Facebook นะครับ Facebook ก็สามารถมองเห็นในส่วนนี้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ทำการล้างประวัติก่อนนะครับ อันดับแรกให้ทำการล้างประวัตินะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดล้างประวัติเลยครับ ปึ๊บ ล้างกิจกรรมของคุณแล้วนะครับกดล้างให้เสร็จ กดล้างเสร็จปุ๊บ ถัดมา ครับผมให้เราไปเลือกตรงที่ตัวเลือกนะครับแล้วก็ จัดการกิจกรรมในอนาคตนะครับให้ไปตรงที่หัวข้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับโอเค เสร็จแล้วก็เราก็กด เข้าไปที่ตั้งค่ากิจกรรมนะครับ ครับแล้วก็เราก็เลือกไปที่ ตรงที่จัดการกิจกรรมในอนาคตนะครับกดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ โอเค กดเข้าไปปุ๊บ ครับก็จะมีตัวเปิดปิดให้เรานะครับตัวนี้ก็กิจกรรมนอก Facebook ในอนาคตนะครับถ้าเรากดปิดFacebook ก็ไม่สามารถมองเห็นกิจกรรมที่เราเล่น แอปต่างๆที่อยู่นอก Facebook ได้นะครับเราก็กดปิดเลยนะทำการปิดเลย ครับข้อดีมันก็จะช่วยให้ save Security ของเรานะครับข้อเสียก็คือ Facebook ก็ไม่ เวลาเราต้องการอะไรเงี้ยครับ Facebook ก็อาจไม่สามารถยิงแอดมาตรงความต้องการของเราได้นะครับเราก็กดทำการปิดปุ๊บครับปิดให้เสร็จครับปิดเสร็จปุ๊บแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทำการถ้าสมมติเราอยากมาเปิดอีกรอบเราก็มากดเปิด ง่ายๆครับแค่นี้ครับแต่เราวันนี้เรากดปิดเลยนะครับกดปิดเสร็จปุ๊บ ครับ แค่นี้ครับ Facebook เราก็ได้ปลอดภัยเราเล่นอะไรนอกแอปเราก็สบายใจครับผมแค่นี้ครับวันนี้ก็ จบแค่นี้ครับ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ